พาทีสะดุ้งตื่นเมื่อคนใช้มาเคาะประตูเรียกตอน6 นาฬิกาเศษๆมีแขกมาหาคุณค่ะ ใคร เขาถามอู้อี้เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาทันควัน เขาบอกว่าเขาชื่อลือค่ะ ไม่ทราบว่าคุณจะให้เขาเข้ามาพบไหม อ๋อ งั้นเหรอ สีหน้าเขาเปลี่ยนไป งั้นก็เชิญเขาเข้ามาได้ หากาแฟให้ทานด้วยนะ บอกว่าฉันขออาบน้ำแต่งตัวประเดี๋ยว พาทีเสียเวลาชั่วครู่ก็เสร็จเรียบร้อย เดินยิ้มออกไปพบผู้ชายที่อมทุกข์คนนั้น เขานั่งซึมอยู่ ทำราวกับไม่เคยรู้ว่าอากาศยามเช้าสดชื่นขนาดไหน เมื่อพาทีเดินก้าวเข้าไป พลางยกมือไหว้เขาก่อน เขาก็ขยับตัวรับไหว้ สีหน้ายังคงแห้งโทรม แล้วยังเอ่ยว่า ขอโทษนะครับที่มากวนแต่มืด ไม่เป็นไรครับ ผมหาโอกาสพบคุณ2 ต่อ 2ไม่ได้ เพราะหมู่นี้งานที่ออฟฟิศผมก็ยุ่งมาก พาทีทรุดตัวลงนั่งด้วยสีหน้าระบายยิ้ม ยิ้มเหรอ แน่นอน เขาต้องยิ้มแน่ๆ เมื่อเขาเองก็คิดอยู่แล้วว่า ในวันใดวันหนึ่งไม่นานนัก ลือจะต้องมาพบเขาแบบเอาอาการปวดหัวตัวร้อนมาหาลือ เขาควรจะเป็นนักแม่นปืนอีกอาชีพหนึ่งด้วยซ้ำ เพราะกระสุนไม่ได้พลาดเป้าเลย มีอะไรเหรอครับ พาทีทำไม่รู้ไม่ชี้ ราวกับเขาผุดผ่องต่อเรื่องทั้งปวงของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งได้ผูกปมสำคัญไว้ในหัวใจผู้ชายคนนี้เต็มประดา ก็มี หรืออ้อมแอม รำเหรอครับ เขาทำเสียงซื่อทีเดียว ครับ ก็เขาแหละ มีอะไรเหรอครับ โอ้ยมีมากเจียวล่ะครับ มีมากจนผมต้องมาพึ่งคุณวันนี้นั่นแหละ เขาไม่ได้แตะถ้วยกาแฟที่คนใช้นำมาวางตรงหน้าเลย พาทีแลเห็นริมฝีปากเขาแห้งกรังเหมือนคนไข้ คำถามแรกก็คือ คุณพาทีทราบไหมครับว่าลำนำเขาติดต่อกับผู้ชายคนไหนมั่ง แบบไหนเหรอครับ เขาดัดจริตไร้เดียงสา ก็แบบชู้สาวนั่นแหละครับ แม้คุณลือ จะมาไม้ไหนอีกละนี่ ชายหนุ่มหัวเราะ จะมาไม้ไหน ผมหมดไม้มานานแล้วครับ ไม่งั้นก็ไม่อุตส่าห์ดั้นด้นมาพบคุณที่นี่ ทั้งๆที่ไม่เคยมาหรอกครับ นั่นสิ ผมก็ออกจะแปลกใจเหมือนกัน ผมถามเวไนนะครับ จริงๆร้อนรนมาก ในนี้มันเหมือนมีไฟกองโตๆจริงๆทะเลาะกันเหรอครับ เปล่ามันยิ่งกว่าทะเลาะสักร้อยเท่ามั้งคุณพาที ผมมาที่นี่ก็อยากจะทราบว่าผู้ชายที่จะตั้งร้านตั้งโรงให้เขานี่ เป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหนทำงานอะไร ลือบอกเศร้าๆแต่พาทีทำท่าอึกอัก คุณอย่าพยายามปิดผมเลยนะ ผมรู้พฤติกรรมของเขาหมดแล้วสะกดรอยไปจนถึงที่แล้วจริงๆผมไม่จำเป็นต้องถามคุณก็ได้สืบเอาจากที่อื่นก็ถมเถ แต่ผมไม่มีเวลามากมายถึงขนาดนั้นที่จะต้องรวบรวม เอาแค่ถามคุณตรงไปตรงมานี่แหละ คุณไม่ต้องกลัวว่าผมจะเสียใจหรอกคุณพาที เปล่าครับผมไม่ได้กลัวคุณจะเสียใจ เพราะเราถึงคราวจะเสียอะไรมันก็ต้องเสียทั้งนั้นล่ะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตัวเองผิดหรือเปล่าที่ส่งเสริมให้ลำได้พุ่งขึ้นไปสูงมากมายขนาดนั้น แล้วอะไรอะไรมันก็อาจจะเลยเถิดไปมั่ง มันไม่ใช่อาจหรอกครับมันเลยเถิดไปแล้ว เขามีใครอีกคนหนึ่งนอกจากผม ใครคนนั้นเป็นคนมีเงิน เขาชื่ออะไรล่ะครับ จริน พาทีบอกนามสกุลด้วย แต่ก็อ้อมแอมเต็มทีมีลูกมีเมียแล้วสิ ครับ มันเก็บลำไว้ในฐานะเมียเก็บใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่สามารถจะล่วงรู้ได้นะครับคุณลือ ครับที่จริงเรื่องส่วนตัวนี่ก็ของใครของมันลำเขาโตแล้วแถมยังเป็นตัวของตัวเองมาก ผมสอนงานเขาได้แต่สอนเรื่องอื่นๆไม่ได้ ลือหลีตาลงเล็กน้อยเริ่มระแวงผู้ชายตรงหน้า เขาเองก็ผ่านชีวิตมามากมาย โดยเฉพาะชีวิตในแวดวงธุรกิจ เขารู้ว่ามีการห้ำหั่นกันอย่างบ้าเดือดแบบไหนบ้าง การแย่งชิงผลประโยชน์ที่ไม่เคยเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงกับใคร แต่คุณก็น่าจะเตือนเขามั่ง คุณก็รู้นี่ว่าเขามีผมแล้ว ครับทราบ พาทียิ้มแย้มผมเป็นคนกลางผมทราบทุกอย่างแต่ผมก็เป็นคนนอก ผมเก็บเรื่องของคุณไว้ตรงนี้ผมเก็บเรื่องรำไว้ตรงนั้น เก็บเรื่องคุณจรินไว้ตรงโน้น คุณนิ่งอยู่ได้ยังไงทั้งที่คุณก็รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมีผัวสองคน เอ้าก็เขาอยากมีนะครับคุณห้ามอะไรเขาได้ไหม พาทีหัวเราะอย่างขำฝนจะตกฟ้าจะร้องคนจะออกลูกผู้หญิงจะมีผัวสองผู้ชายจะมีเมีย10คุณไปฉุดให้ตายเขาก็ไม่ฟัง ผมถือว่าเอาเป็นว่าของใครก็ของคนนั้น เราไม่ได้ไปร่วมกระบวนการคันกับเขา ลือสะดุ้งถลึงตามองค้นหาความประสงค์ร้ายแต่เท่าที่พบคือสีหน้าพริ้มพรายที่ดูขบขันแกมเวทนาเท่านั้น แม้แต่ลูกเราก็เลี้ยงเขาได้แต่ตัวนะครับคุณลือ เมียคุณเองก็เคยเลี้ยงคุณได้แต่ตัวเหมือนกัน เหมือนถูกตบซ้ำ ลือดิ้นไปถึงไหนถึงไหนเพราะถูกจุดสำคัญที่เขาควรคล่ำอยู่แล้ว ตบแล้วลูบหัวเป็นวิสัยของพาทีดังนั้นเขาจึงทอดเสียงอ่อนลงเป็นการปลุกปลอบ แต่ถึงยังไงผมก็เห็นใจคุณมาก ลูกผู้ชายถูกหมิ่นศักดิ์ศรีถึงขนาดนี้มันก็บ้าได้ทุกคน ลือมืดแปดด้านจึงถามอย่างจนตรอก คุณว่าผมควรจะทำยังไงดี แล้วคุณคิดว่าจะทำยังไงล่ะครับ ผมหมายถึงก่อนคุณจะมานี่ ผมก็ต้องสืบดูให้รู้จนกว่าจะแน่ใจ ผมเห็นด้วยนะพาทีพยับพเยิบทันควัน มันง่ายเหมือนกับจับวางอะไรอย่างนั้นหนอแทนที่เขาจะต้องเป็นฝ่ายตอบเขาก็ป้อนคำตอบนั้นใส่ปากคนถามเสียเลยเป็นอันว่าหมดเรื่อง อีกฝ่ายหนึ่งถามเองตอบเองเสร็จเขาไม่ต้องเสียเวลายุ่งยากยุยง ทีนี้ควรจะทำยังไงดี หากว่าแน่ใจแล้วคุณจะแน่ใจตอนไหนก็คงเป็นตอนที่หมอนั่นมันมา ใช่แล้วครับและเราก็เห็นคนของเราก็มาเหมือนกัน มันก็ต้องมาพร้อมกันนั่นแหละครับไม่งั้นคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าใครเป็นใคร ว่าแต่ว่า พาทีหลีตาลงและกำลังคิด คุณเคยถามรำบ้างหรือเปล่าล่ะครับ ไม่เลยผมไม่ปีปากเลยผมกลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับเท่านั้นเอง ไม่ได้หรอกเรื่องนี้ใครจะยอมรับง่ายๆจริงไหมถามจริงๆเถอะนะครับ หนุ่มใหญ่เจ้าของบ้านกดก้นบุหรี่ลงกับจานกระเบื้องเล็กๆคุณไม่รู้สึกใจสั่นมากเลยเหรอ ก็นี่แหละครับเรื่องใหญ่เรื่องโตเชียวลือสารภาพผมใจสั่นแทบจะแย่อยู่แล้วผมไม่เคยคิดว่าตนเองจะเจออะไรอย่างนี้ พาทีพยักหน้าเนิบๆผมเห็นใจนะจะว่าไปแล้วสมัยนี้เป็นสมัยใหม่นะครับผู้หญิงทุกคนที่จะมีผัวใหม่ควรบอกกับผัวได้แล้วผัวก็ควรจะรับฟัง ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะทำให้เรื่องยุ่งยากต่างๆลดลง รับฟังแล้วต้องยอมด้วยไหม ไม่ยอมก็ได้นี่ครับ ไม่ยอมแต่ ต้องตกลงกันด้วยสันติ เขาคงรู้ผมคงไม่ตกลงเขาจะจับปลาสองมือก็เลยไม่สามารถจะเปิดเผยได้ ถ้างั้นก็แปลว่าเขารักคุณมากเขาต้องการทั้งความรักและความรวยเขาไม่ได้เลือกสักอย่างเดียว แต่เอาทั้งสองอย่างผู้หญิงเดี๋ยวนี้น่ากลัวจริงๆนะครับพาทีสายหน้า จะว่าไปแล้ว ลือตื้นตันขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผมเองก็ดุด่าเขามาก รำมีปมด้อยรุนแรง เป็นคนทะเยอทะยานสูง เพราะงั้นคนอย่างเขาทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่าง เท่าที่จะผลักดันตนเองขึ้นได้ อีกอย่างเขาอาจจะแก้แค้นก็ได้ ที่ผมไม่ยอมจดทะเบียนแต่งงานกับเขา ลือส่ายหน้าไปพลางพูดพลาง เสียงเบาลงจนเกือบจะไม่ได้ยินอยู่แล้ว ตามปกติผมจะไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิงที่มีปมด้อยแรงๆ ยุ่งทีไรได้เรื่องทีนั้นเลย พาทีเอ่ยขึ้นเป็นกลางๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งมองหน้า ผมไม่ได้หมายความว่าคนเรามีปมด้อยไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วมันก็มี แต่ผมหมายถึงพวกที่มีรุนแรงรุนแรงจริงๆ หรือคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นว่าเขามีปมด้อยยังไง แต่ตัวเขาเห็นว่าด้อยมากนั่นแหละ คนพวกนี้เป็นปัญหามากในการกระทำอะไรสักอย่าง ลือคิดว่าหมดสติปัญญาไปแล้วจริง เขาคิดอะไรไม่ออกเลยในเช้าวันนี้ ชั่วชีวิตเขา เขาไม่เคยนึกฝันเลยว่าตนเองนั้น จะต้องถอร่างมาหาใครสักคนหนึ่ง จนเป็นคนแปลกหน้าเหลือเกิน แล้วระบายความคับแค้นลี้ลับที่มันน่าอดสูให้คนผู้นั้นฟัง ไม่เคยนึกเลยจริงๆ เขาจะต่อสู้รุนแรง เพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียง หน้าที่การงาน รายได้ ผลประโยชน์ โค่นล้มอีกฝ่ายหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนข้างเคียง บางรายอาการหนักก็โค่นได้แม้กระทั่งพี่น้องเพื่อนสนิท เขารู้ค่าสิ่งของต่างๆมากไป พาทีหัวเราะเบาๆอย่างสมเพช อย่างลำเนี่ยก็เข้าทำนองนั้น เขาเป็นคนรู้ค่าของเงิน เพราะเงินได้มายาก เขาจึงใช้จ่ายฟุ่มเฟือง บำรุงเฉพาะตัวเขา แต่ไม่เคยคิดที่จะให้ใคร เขาเคยรับไม่เคยจ่าย ซุ้มเสียงลือคล้ายกับปกป้องขึ้นมาอีก เป็นธรรมดาครับ คนเคยจน ก็ต้องเห็นแก่ตัวกันมั่ง งั้นคุณก็ต้องให้อภัยเขาสิครับ พาทีแย้งยิ้มยิ้ม ยิ้มเย้ย คงอภัยในฐานะที่เขาเป็นเด็กในความดูแล ผมเป็นผู้ปกครอง ลือตอบช้าๆหากมั่นใจ แต่ในฐานะที่เรามีความสัมพันธ์กันแบบนั้น ผมเตรียมให้เขาแยกทางไปโดยเด็ดขาด ผมเป็นคนอะไรอย่างหนึ่งก็ไม่ทราบ คือเรื่องเข่นฆ่าอาฆาตตบตีนี่ไม่ชอบเลย แล้วก็ไม่คิดจะทำ ให้อภัยแบบพ่อพระหรืออะไรพันนั้น ผมก็ไม่มีความสามารถถึงขั้น คือไม่สปอร์ตพอ ผมเข้าใจครับ ก็ผู้ชายไทยธรรมดานั่นแหละครับ ผมเองก็เหมือนกัน ถ้ารู้ว่านอกใจนิดเดียว ผมเลิกเลย พาทียังคงยิ้ม สมใจแกมเวทนา ต่างฝ่ายต่างนิ่งไปครู่หนึ่ง จนบรรยากาศภายในห้องมีแต่ความเงียบเชียบ แม้จะนั่งคุยกันแล้วสักครู่ สรุปแล้วคุณจะตามไปดูเมื่อไหร่ล่ะครับ นี่แหละ ผมต้องการทราบเวล่ำเวลาของเขา คุณคงรู้ดี แหม ผมไม่อยากเห็นคนฆ่ากัน พาทีทำอ้อมแอม บอกแล้วไงครับ ว่าผมไม่ทำอะไรเขาหรอก ผมอยากจับให้มั่นคันให้ตาย ให้เขาดิ้นไม่หลุดเท่านั้น ขืนถามเขาเปล่าๆ เขาก็จะลุกขึ้นเถียงคอเป็นเอ็นหน้าดำหน้าแดงอย่างกับไม่เคยมีอะไรด่างพร้อยเท่านั้นเอง ผมเหนื่อยเกินกว่าจะทำแบบนั้น ถ้าคุณจะให้ผมทำยังไงบ้าง คุณช่วยบอกผมก็แล้วกัน ว่าคุณจรินกับเขาเนี่ย ชอบพบปะกันตอนไหน เจอกันวันไหนที่นานที่สุด ส่วนมากจะเป็นคืนวันพุธ หรือไม่ก็เช้าวันพฤหัสที่เขาหยุดงาน ลือขบกามแน่นโดยอัตโนมัติ พัทยา เพชรบูรณ์ ต่างจังหวัดหาเหวอะไรนั่น แล่นขึ้นมาทันควัน ประสานให้เขารวดร้าวอีกแล้ว ที่แท้ก็แถไปกกกอดกันอยู่ที่นั่นเอง คุณจะเข้าไปตอนเขาอยู่ด้วยกันเหรอครับ พาทีทำเป็นวันๆไม่เห็นด้วย เปล่าครับ ถ้าทำอย่างนั้นก็เหมือนกับฆ่าเขาสิคุณ ผู้ชายคนนั้นต้องเฉดหัวรำตกกระป๋องลงมาแน่ๆ ใครจะทนไหว ลือส่งเสียงสูงอย่างรู้แน่ว่าเป็นไปไม่ได้ ที่จะทำลายล้างหล่อนจนย่อยยับขนาดนั้น แม้มีความเจ็บช้ำขนาดไหน เขาก็ไม่อาจพยาบาทจนถึงกับฆ่าหล่อนได้ ก็หล่อนเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สมบัติของเขาเหมือนกัน เขาสร้างหล่อนขึ้นมา และสวมดวงวิญญาณให้กับเรือนร่างที่โสภินเพื่อหวังจะให้หล่อนเดินทางไปในโลกที่มีแต่การต่อสู้ ไปตลอดรอดฝั่ง เขาจะทุบทิ้ง เพียงเพราะแต่หล่อนเปล่าประโยชน์ต่อเขาได้อย่างไร เขาเห็นแก่ตัวมามากแล้ว และสำนึกในความเห็นแก่ตัวนั้น อ้าว แล้วคุณลือจะทำยังไงครับ ผมก็รอจนผู้ชายกลับ แล้วผมถึงจะเข้าไปหาเขา ไอ้หา ไอ้ชิบหาย พาทีนึกด่าในใจ แต่ก็ทำเป็นสงบ เอ็งมันบ้องหรือเปล่าวะ คิดอะไรจนหน้าเตะอะไรพันนี้ โถเอ้ย นึกว่าจะเก่งกาจสักแค่ไหน พาทีคิดในใจ คุณช่างเป็นพ่อพระจริงๆ เขาชมแต่ก็กัดในทันที ดีไหมล่ะครับ ผมต้องการยืนยันกับเขากับผม ผมไม่ต้องการให้คนอื่นเข้ามามีส่วนฆ่าเขา ไอ้ห่วย พาทีนึกด่าต่อ แล้วเองมาหาข้าทำไมวะ เรื่องแค่นี้จัดการเองก็ได้ บ้านก็รู้จักแล้ว เวล่ำเวลาก็พอคะเนก็ได้ มาหาข้าทำไม นี่แหละเขาว่าผงเข้าตาตัวเอง เขาจะได้มีที่อยู่ที่กินต่อไป เป็นเมียลับๆเศรษฐี ก็ยังดีกว่าเป็นเมียเปิดเผยของผม ไม่ใช่เหรอ แหม ไอ้นั่นก็ของรู้ๆกันแล้วนะครับ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขายอมเสี่ยงจะตาย เขาไม่ยีระกับเรื่องเมียเก็บหรือเมียกินอะไรนั่นแล้ว มันเก่าไปแล้ว พาทีพูดไปเรื่อยๆ ไม่แสดงว่าหงุดหงิดที่ผิดหวังในแผนของลือ เพราะขณะนั้นเอง สมองเขาก็ทำงานปราดๆไปด้วย เขาจะเป็นอะไรกับผู้ชายคนไหนก็ย่อมได้ ถ้าเขาอยากจะเป็น เขาจะกันลูกเมียบ้านใหญ่ออกไปทันที เขาเอาแต่ผัว ลูกเมียผู้ชายคนนั้นไม่เกี่ยว เหรอครับ ลือสายหน้าอย่างอัดอั้น สมองเขาตื้อไปหมด ไม่ทำงานเลย คนเดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบทะเบียน ก็เลยทำให้อะไรอะไรมันง่ายเข้า พาทีชี้แจง เขารู้แล้วนี่ครับ ว่าการเป็นเมียจดทะเบียนมันไม่วิเศษวิโสอะไรเลย บางคนต้องการแค่เซ็ก บางคนต้องการแต่เงินเดือนสะพัดแค่เดือนเดียวแล้วก็พอใจ ชีวิตก็ฟรี โผบินไปมาสบาย ลือเผลอกุมขมับอย่างปวดเศียรเวียนเกล้า ทำไมเขาจะไม่รู้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไปถึงไหน แต่เขาไม่เคยหวังจะให้คนใกล้ชิดของเขาเป็นอย่างนั้น ตกลงคุณลือจะไปกลางวันหรือกลางคืนครับ ผมจะได้กะถูก ตอนไหนอะครับที่ผู้ชายคนนั้นมาสักพักแล้วก็กลับนะ พาทีหัวเราะเยือกเย็น คุณจรินแกไม่เคยค้างคืนหรอกครับ แกต้องกลับบ้านแกทุกวัน ไม่เคยค้างแม้จะดึกดื่นขนาดไหน คืนวันพุธแกชอบไป ถ้าแกไปคืนวันพุธ แกจะไม่ไปเช้าวันพฤหัส แล้วผมจะทราบได้ยังไง ฟังข่าวจากผมสิครับ พาทีตอบยิ้มยิ้ม ลือสบตาเขา พินิจเขา ราวกับจะแลให้ทะลุถึงความจริงใจ รอยยิ้มเต็มปากแวววาบในตา บอกถึงความเฉลียวฉลาด บอกความดีที่ถึงใจ บอกความร้ายที่เฉียบคม เขาสบตาแน่วนิ่ง ความจริงแล้วเนี่ย ผมเห็นใจทุกฝ่ายเลยนะครับ ผมเองลุ้นลำมาตลอด เป็นพี่เลี้ยงให้น้ำประคับประคองส่งเสริม ผลักดันทุกอย่าง ผมเคยปรารถนาดีกับเขามาก เขาทิ้งท้ายไว้แค่นั้น ลือจะเฉลียวคำว่าเคย ซึ่งเน้นหนักหรือไม่ พาทีก็ไม่รู้ ผู้มาเยือนขยับตัวไม่นิ่งเมื่ออึดใจ ผมเห็นจะต้องกลับแล้ว วันพุธเช้า ผมถึงจะโทรมาถามคุณอีกที หวังว่าผมคงจะได้คำตอบที่แน่นอนนะครับ พาทียิ้มนิดๆ พร้อมพยักหน้าแล้วจึงเดินออกไปส่ง เขาถอนใจยาวเมื่อรถของลือแล่นไปจากประตูบ้าน วิธีหยอดแล้วยั่วของเขาได้ผลดี แถมยังรวดเร็วเสียเหลือเกิน เวไนยเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ไม่ลำบากยากเย็นอะไรเลยเพียงแต่หาวิธีแนะนำเขาอ้อมๆกระตุ้นให้เขาเสียเวลาเดินทางไปพบปะหารือกับรือ สนทนากันนิดหนึ่งเท่านั้นมันก็สำเร็จ ครู่ต่อมาพาทีก็ออกจากบ้านบ้างเขารู้สึกเกษมสุขที่สุดในเช้าวันนี้เมื่อนึกถึงจรินภาพของจรินก็พริงเพลิดมันช่างสาแก่ใจของเขากระไรนั่นพาทีคิดว่าตัวเขาเองไม่ใช่คนใจร้าย หากคนคนนั้นรู้จักคุณค่าของประโยชน์ที่เขาอุตส่าห์วางเอาไว้ให้แต่เขาก็มีคติประจำใจอยู่เสมอว่าเขาไม่มีวันปล่อยงูพิษออกไปเลื้อยคลานขบกัดใครต่อใครอีก อย่างน้อยๆก็จะต้องตีมันจนปางตายสักครั้งหนึ่งก่อน เพียงแต่เขาเอี้ยวตัวลงนั่งที่เก้าอี้ทำงานชั้นบนนั้นสักครู่ก็มีโทรศัพท์จากจริน บ่ายนี้คุณว่างหรือเปล่า พบผมหน่อยได้ไหมได้สิถึงยังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว แต่นั่นเป็นความสุภาพของพาทีเท่านั้นเอง ก็เขากินเงินค่าจ้างจากจรินอยู่เหมือนกันนี่ พาทีคิดถึงจรินมากกว่าทุกวันคิดถึงจิตใจที่ลึกซึ้งจริงๆของนักธุรกิจผู้นี้จรินอาจใจดีที่สุดและเห็นคุณค่าของคนทำงานหรือคนที่จะอำนวยประโยชน์ให้เขามากที่สุดก็จริงแต่พาทีรู้ดีว่าจรินนั้นไม่ชอบความผิดหวังโดยเฉพาะยามถูกหักหลังเขาไม่เคยเมตตาปราณีคนที่ทรยศต่อเขาเลยไม่ว่ากรณีใดๆเพราะเขายึดหลักที่ว่า ในการลงทุนร่วมหุ้นกัน จะมีคนทรยศปนอยู่ไม่ได้ไม่ว่าหุ้นส่วนหรือพนักงาน ในห้องกาแฟอันหรูหรายามบ่ายเขากับจรินจึงได้มานั่งละเรียดจิบชาและกินเค้กหน้าตาสวยรสเลิศอยู่ด้วยกันการ์ดเชิญได้พรุ่งนี้ใช่ไหมที เขาถามถึงบัตรจำนวนมากที่ส่งไปพิมพ์เตรียมเชิญแขกของเขามาในวันเปิดร้านใหม่ครับพรุ่งนี้แน่พอได้ปุ๊บผมจะให้เด็กพิมพ์หน้าซองส่งทันทีเลยชักช้าไม่ได้แล้วนะงานใกล้เข้ามาแล้วไม่ต้องห่วงนะครับมันอาจจะดูขลุกขลักสักหน่อยนึงเพราะ เขาทิ้งท้ายไว้แค่นั้นไม่อยากให้จรินกระทบกระเทือนซ้ำซากกับเรื่องของการแย่งกันคุมกิจการใหม่ระหว่างลำนำกับเขา กับเขาเหรอ มันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่เชิงทีเดียวหรอกเพราะพาทีคิดว่าถึงอย่างไรเขาก็ไม่เคยเป็นฝ่ายลุกขึ้นแย่งหล่อนเลยหล่อนต่างหากลุกขึ้นโวยวายยื้อแย่งเขาและคิดว่านั่นคือความฉลาด ใช่มันช้าเพราะมัวรอมัวรอลังเลสองฝั่งสองฝ่ายหมู่นี้รำเขาก็เลยดูเซ็งๆจรินส่ายหน้าพลางถอนใจไม่เห็นจะน่าเซ็งสักนิดนี่ครับยังไงเขาก็เป็นผู้จัดการร้านอยู่ดี แต่แม่เขาไม่ได้มาร่วมด้วยกลับกลายเป็นวน วนก็ดีไม่ใช่เหรอครับเขาเก่งอยู่แล้ว แต่อะไรเหรอครับท่านจรินเหลือบตาดูเขาอย่างเกรงใจลำเขาว่าถึงยังไงเขาก็ไม่ไว้ใจเท่าแม่เขา พาทีฉุนขึ้นมาอีกแน่ละครับก็วนเป็นคนนอกไอ้เรื่องไว้ใจไม่ไว้ใจเนี่ยมันพูดยากถ้าลงเราจะทำงานใหญ่เราก็ต้องลองใช้คนละครับ ใครกินใครโกงแค่ไหนเราจะได้รู้ก็ต่อเมื่อลองใช้เขาแล้วสักพักหนึ่งเท่านั้น เมื่อไม่ดีก็ให้ออกไปมันอยู่ที่การคุมถ้าคุมถึงเรื่องรั่วไหลก็น้อยลงแต่การทำร้านอาหารเนี่ยจะไม่ให้รั่วไหลมันไม่มีนะครับเว้นแต่เราเป็นเจ้าของเองดูแลเองจ่ายเองอยู่กับร้านตลอดเวลาอย่างนั้นแหละก็ได้ จรินได้ฟังแล้วก็พยักหน้า ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยฉันก็ควรจะเอาคุณการดามาคุมไม่ใช่ให้รำคุม อีกฝั่งหนึ่งเลยก็คงจะเป็นอย่างนั้นถ้าผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดร้านนี้เพื่อรำ ถ้างั้นเขาก็ต้องยอมเหนื่อยหน่อยนะครับ คนเราจะเอาอะไรพร้อมกันหลายอย่างเกินไปมันก็ไม่ได้อันที่จริง พาทีพูดเนิบๆซ่อนความชิงชังเอาไว้ข้างในยิ่งนับวันเขาก็ยิ่งเห็นฤทธิเดชและเห็นความเห็นแก่ตัวของหล่อน อันที่จริงเมื่อผมถอนตัวออกมาแล้วก็น่าจะดีใจหายเซ็ง คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพาที จริงๆนะครับที่ผมพูดจริงๆเขาควรจะดีใจปลอดโปร่งใจเพราะการที่เขาทำฤทธิ์ทำเดชฟ้องท่าน108จิปาถะก็เพราะเขาไม่พึงปรารถนาให้ผมร่วมงานด้วย จรินนิ่งเนื่องจากไม่อาจแก้แทนหล่อนได้เลยพาทีหัวเราะอีกเมื่อกล่าวต่อว่าผมน่ะลองใจเขาสารพัดละแล้วก็ลองใจท่านด้วยผมไม่โกรธเขาหรอกเห็นใจด้วยซ้ำแบล็กกราวด์ของเขามันน่าสงสารเกินไป พาทีแสดงน้ำใจนักกีฬาอย่างรอบคอบ มันก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนี่นา เรื่องแค่นี้เองทำไมจะทนไม่ได้ ขอบใจทีมากนะขอบใจแทนลำด้วย จรินรีบเอ่ยลำเนี่ยถึงบางทีจะฉลาดแต่ก็ไม่เฉลียวเอาแต่ใจตนเองจนละหลวมเขาต้องอยู่แต่กับคนที่เข้าใจเขาจริงๆจึงจะยอมให้อภัย เรื่องบางเรื่องเขาทนนิดทนหน่อยไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไงพาทีจิบชาที่เริ่มเย็นพลางถามเรื่อยๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจ ดูเหมือนหมูนี้ท่านไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยนะครับ ไม่ค่อยได้พักก็มัววิ่งรอบไอ้โน่นไอ้นี่อยู่นี่ไงจนบางทีเนี่ยก็ขาดเวรอยู่เหมือนกัน เขาไม่งอนเอาเหรอครับ ก็งอนงอนอยู่บ่อยๆ จนไม่มีอะไรแปลกแล้วเนี่ย เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไร บางทีก็ต้องปล่อยให้งอนมั่ง โอ้มากนักเราก็ตาย เราไม่ใช่คนอยู่ว่าง แต่เขาก็ปฏิบัติเราดีอยู่นะ มีสองบ้านนี่ก็ลำบากไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับท่าน เอาการ เราจะทิ้งเมียเล็กๆไว้ได้นานเหรอ ก็ไม่ควร มันอันตราย เราไม่รู้ว่ามีใครซุ่มอยู่ข้างนอก จะไปมาหาสู่บ่อยๆ ตัวเราเองก็ไม่ไหว ไหนจะงานสารพัดแห่ง ไหนจะเมีย ไหนจะลูก ล้วนแต่สำคัญทั้งนั้น ถ้าทำได้ครบ คนอื่นดี แต่ตัวเราโทรม ถ้าทำไม่ครบ เราดี แต่คนอื่นเจ็บ มันก็ต้องเลือกเอา ครับ เรื่องผลประโยชน์เกือบทุกชนิด มันก็ต้องมีสองฝ่ายอย่างนี้เสมอนะครับ ถ้าเราได้เขาเสีย บางทีเขาได้เราเสีย ถ้าเกิดได้ทุกฝ่ายโดยไม่มีใครเสีย ก็นับเป็นบุญกุศลอย่างแรงเลย สำหรับเรื่องของท่านเนี่ย ตราบใดที่คุณการดายังนึกอยู่อย่างนั้น ก็ยังปลอดภัยอยู่ นึกยังไง ก็นึกว่ารำกับผมชอบกันยังไงครับ อ้อ จรินพยักหน้าขำๆ เพียงแต่เป็นความขำที่ค่อนข้างฝืนไม่น้อย ที ผมมัวยุ่งๆ เกือบลืมแน่ เราจะต้องเชิญผู้ปกครองของรำเขาด้วยนะ เหรอครับ พาทียิ้มพลางอกใจสั่น เสียงเขาเกือบจะเพี้ยนทีเดียว งั้นสิที ไม่เชิญไม่ได้หรอก ผมกะไว้นะ กะจะไม่ให้รำเขารู้ตัว กะจะเชิญเขาเงียบๆ ให้เขาไปในงาน เขาจะได้เห็นว่าเรายกย่องเด็กของเขาแค่ไหน แล้วผมจะถือโอกาสบอกเขาคืนนั้นเลย ท่านจะทราบได้ยังไงล่ะครับ ว่าคนไหนคือเขา เอ๊ะ ผมก็บอกให้เป็นหน้าที่คุณเลยสิ คุณเป็นฝ่ายต้อนรับนะ แล้วก็กักตัวเขาไว้ พองานเลิก เราจะได้มีเวลาพบกัน คุยกันต่อ ใจพาทีระริกรื่นรวยเหมือนคนกำลังกระโดดโลดสูงขึ้นไปในอากาศ โอ้ย สนุกเป็นบ้าเลยเชียวแหละ รายการนี้ ดังนั้น เมื่อมีเสียงลือโทรศัพท์มาตามสายตอนเช้าวันพุธ พาทีจึงบอกกับเขาว่า ใจเย็นๆ คุณลือ เกือบได้การแล้ว ยังไม่ใช่วันพุธนี้เท่านั้นเองนะ ทำไมล่ะครับ นี่ผมใกล้บ้าเหลือเกินแล้วนะครับ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอยู่เนี่ย คุณลือ เรากำลังขับรถอยู่บนปากเหว เรื่องของเรามันก็ต้องหวาดเสียวเป็นธรรมดา แต่ผมว่าในเมื่อคุณเลือกเอาทางที่คุณจะจับให้มั่นคั้นให้ตายแล้ว คุณก็ต้องทรมานหน่อยละ พอเรื่องพันนี้มันมีให้เราเลือกอยู่สองทางเท่านั้นเอง อย่างแรกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ยอมรับว่าเขามีผู้ชายอีกคน ไม่คาดคั้นเอาความจริง ใครจะทำอย่างนั้นได้หรอครับ เสียงของลือแหลมสูงอย่างประหลาดใจเป็นล้นพ้น ผมไม่ใช่คนที่มีจิตใจประเสริฐเลิศเลอถึงขนาดนั้น ลือวางหูแล้วนั่งซึมอยู่กับโต๊ะทำงาน เหม่อมึนไปครู่หนึ่งเต็มๆ และแล้วลือก็ได้มาหาน้ำพิงที่บ้านเขา เขาถามเธอว่าสบายดีไหม พิงตอบเรียบๆว่าสบายดีค่ะ ลือกวาดตาดูหล่อนตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าแป๊บหนึ่งก็แลเห็นถึงความงามของแพรพรรณที่ห่อหุ้มอยู่ หล่อนแต่งตัวในชุดออกจากบ้านเพราะกำลังจะออกไปเหมือนกัน แล้วลือก็ถามเธอว่าอยู่คนเดียวเหรอ น้ำพิงบอกว่าอยู่คนเดียวสิ จะให้อยู่กับใคร ถามทำไม เขาบอกว่าถามดูเฉยๆ เพียงแค่อยากรู้ น้ำพิงบอกว่ามันเป็นเรื่องของฉัน แล้วน้ำพิงก็บอกกับเขาว่าเธอนั้นมีนัดกับอำพล ขอตัวก่อน ลือที่ยืนอยู่หน้าบ้าน เขาหันมามองน้ำพิง แล้วเขาก็ขับรถออกไป โดยน้ำตานั้นอาบแก้มเขาอยู่ น้ำพิงมองดูความทรุดโทรมของเขาแล้ว ได้แต่ถอนใจ เพียงไม่ถึงปีที่แยกทางกัน ลือดูเปลี่ยนไปมาก ผู้ชายหนุ่มใหญ่ที่ smart พร้อมจะโปรยเสน่ห์ให้สตรีเพศทุกคน กลายเป็นชายกลางคนผอมบาง จริงๆตอนนี้ผมเผ้าของเขาก็บางลงผิดตา ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยอิดโรย ท้อแท้ ดูคล้ายคนสังกตายอยู่ไปวันๆหนึ่ง ไม่มีอนาคตอย่างเก่าก่อนเหลืออยู่อีกเลย คงมีอะไรต่ออะไรมากมายเกิดขึ้นกับเขา ใช่ว่าน้ำพิงจะไม่รู้ อำพลมักจะมีข่าวคืบหน้าจากเวไนเสมอ ดีแล้ว หล่อนได้แต่คิดอย่างสาสมใจ ให้โดนกับตัวเองซะบ้าง คนเราถ้ามีแต่ทางรังแกคนอื่น คงจะไม่มีวันเข้าใจ